หวัดครับสัญญา
พระบิดา
อินคาลูกพ่อ
ทำใจดีไว้ก่อน ทหาร มึงไปตามขอให้หลวงมาก่อน
อินคา ไม่ทันแล้วลูก ฟังพ่อให้ดี
บิดา
ชีวิตของพ่อ คงไปต่อไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้
พ่อคงจบกลางสนามรบวันนี้แล้ว
ศึกสงครามยังไม่จบ ถ้ากองทัพไม่มีผู้นำมันจะไปต่อได้ยังไง
การตายของทหารคนเดียว ไม่มีค่าอะไรในสนามรบ
แต่พระบิดาไม่ใช่ทหาร
สิ่งที่มีค่าคือชัยชนะ อินคาเจ้าต้องไปต่อ
ไม่
ฟังคำพ่อให้ดีนะลูก สืบต่อไปในภายภาคหน้า มีแค่เจ้าเท่านั้น ที่จะดูแลชาววิจปัตแทนพ่อ อินคา
พระบิดาอย่าพูดแบบนี้
สัญญากับพ่อสักอย่างได้ไหมลูก
สัญญาอะไรพระบิดา
เจ้าต้องนำครู ขอให้เลิงชัยกับอีกาวิน มาเส้นสังเวยหลุมศพของพ่อให้ได้ สัญญากับพ่อสิลูก
ได้ครับสัญญา
แล้ว ดวงวิญญาณของพระองค์ออกจากร่าง ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดจันทร์นครหลวง เนี่ยครับ นี่หน้าผมพัดบอกลุงเล่นเรื่องนี้ดี
เจ้าพ่อคุณบุญปลูกของลูก แก้ว อยากไปแล้วลาลับ ไม่กลับแน่ โอ้พระเจ้าค่ะ แต่ข้าก่อน ไอ้เลิงไทยใจกล้า มาละแก มึงฆ่าพ่อกู จะตามแก้ล้างแค้นแทนบิดา
สร้างความเสียใจกับราชบุตรนะ ต้องมาสูญเสียพระบิดา
พระบิดา กระผมจะสัญญา ทหาร นำพระศพเสด็จพ่อ กลับสู่แผ่นดิน รอการประชุมเพลิงจากเรา
คนอื่นอุ้มไปต้องให้ที่อินเดียครับ ป้าพงพัฒน์รับรางวัลด้วยครับถึงตายแล้วอ้าวไม่ใช่ขอโทษทีหนูไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นหน้าผากใช่ไหมนะ ไอ้ลาตอง ไอ้คนทรยศ
สร้างความแค้นครับ ราชบุตรเล็งเห็นไปที่พุทธราตองครับ เรื่องความรัก
ไอ้ลาตอง ถ้ากูไม่คิดสักนิด ว่ามึงเป็นพ่อของไอ้กาวิน หญิงคนที่กูเคยรัก ดาบเล่มนี้ กูตัดหัวมึงไปนะ มึงทำอะไรอยู่มึงรู้ตัวหรือเปล่า พ่อกูรักมึง ให้โอกาสมึงสองครั้ง แต่มึงมันคือไอ้คนทรยศ ไอ้คนกบฏต่อแผ่นดิน มึงตอบแทนพระบิดากู นั่นคือชีวิตของพระบิดากูอีกนั่น ไม่เป็นไร กูยังไม่ฆ่า มึงจำคำกูให้ดี เรื่องนี้มึงเป็นคนก่อ มึงก็ต้องเป็นคนแก้ กูอินคา จะให้โอกาสมึง เดินทางไปตัดหัวไอ้เลิงชัยกลับมาให้กูให้ได้ แต่มึงจำอะไรไว้อย่าง คนอย่างกูอินคาไม่ชอบให้โอกาสใครหลายครั้ง ไปครั้งเดียวต้องได้หัวมันกลับมา ถ้าไม่ได้หัวมันกลับมา กูจะนำมาสมองของมึง เป็นเชื้อเพลิง ไปชูเพลิงกับพระบิดากู
ครับ สร้างความคิดได้ครับ ราตอง
จุรา ต้องเฝ้าคิดต้องเอาชีวิตการันตี ทั่วทั้งพื้นธรณี จะหาคนดี กันที่ไหน หรืออยู่ตามบ้านตามตรอกหรืออยู่ตามซอกภูเขา จะอยู่ในภูมิลำเนา ในชุ่มเขา ป่าไม้ จะหาเพชร ที่อยู่ในหิน หรืออยู่ ในดิน ก่อนใด ผมฉันจะทำไม่ได้ พระองค์ท่านข้า
ชมการแสดงกันต่อไปครับ